สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ก้าวสู่ 1,000 Subscribe แล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมต้นไม้ที่ร้านผมเองนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาชมกันเลยครับ ก็จะมีไม้เล็กๆเหมือนเดิมนะครับก็เป็นไม้ขายดีสำหรับทางร้านนะครับ ไม้เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ วันนี้มีไม้มาประมาณนี้นะครับ เราจะผมจะถ่ายร้านพี่กวงไปเลยรวมด้วยเลยนะครับมาชมร้านผมก่อนเลยนะครับตอนนี้เลยครับมีฟิโลเดนเดนรอนนะครับโดเมสติคัมนะครับขออภัยนะครับ <laughs> ถ้าพูดไม่ถูกนะครับ เป็นไม้ตระกูลฟิโลไม้เลื้อยนะครับตัวนี้เป็นตัวด่างนะครับ นี่นะครับ มีหลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ด่างสวยมากครับ กระถางไซส์4 นิ้วนะครับ นี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะครับตัวนี้ค่าส่งนะครับ เริ่มต้นที่ 80 บาทนะครับ ถ้าต้นเดียวอย่างนี้ก็ค่าส่ง 80 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นส่งตะกร้านะครับ 150 บาทนะครับ ถ้าต้นสูงๆแบบนี้ก็ค่าส่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับ เราก็จะมีมาดูฟิโลก่อนนะครับ ฟิโลเหมือนกันนะครับ UPI นะครับ สวยมากนะครับ เมื่อก่อนแพงมากเลยนะครับตัวนี้ UPI นะครับ ใบใหญ่มากนะครับ ใบเท่ากับยาวเท่ากับแขนผมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้วางข้อนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นไม้วางข้อนะครับ ตัวนี้แทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับนะครับ มีทั้งหมด 7 กระถางนะครับ ราคาอยู่ที่ 80 บาทนะครับ ราคา UPI นะครับ อยู่ที่ 80 บาทนะครับ 2 กระถาง 150 นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นฟิโลใบมะละกอตัวนี้เป็นใบเลื้อยนะ ตัวเลื้อยนะครับ เลื้อยข้อสั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 150 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ วันนี้ลดราคานะครับ เหลือ 100 บาทนะครับ ตัวนี้ด่างนะครับ ด่างลายสเตียแบบนี้นะครับ 100 บาทนะครับแล้วก็จะมีเรื่องไม้นาด่างลายหินอ่อนนะครับ ด่างสวยมากครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับมี3ต้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้150 บาทนะครับ150 บาทสามารถนำไปแยกได้เลยนะครับมี2 4 6 6ต้นนะครับ150 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นฟิโลครับตัวนี้ฟิโลพินนาคนะครับ พินนาคอันนี้ใบใหม่นะครับ มีตำหนินะครับ ถ้าซื้อกับต้นอื่นเดี๋ยวผมลดให้นะครับตัวนี้เพราะว่าเขามีตำหนิ แล้วก็จะเป็นฟิโลนะครับ พิเซบูบูมนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่80 บาทนะครับตัวนี้เป็นไม้พร้อมสำหรับขึ้นเสานะครับหรือนำไปขึ้นต้นไม้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็น สุขเสมอนะครับหรือ ผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ Snowdrop หรือเปล่านี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ80 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น บอนสีเสือพานนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ ตัวนี้มี2ต้นนะครับกระถางละ2ต้นนะครับ100 บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็น หัวใจเศรษฐีนะครับกระถางละ50 บาทนะครับเป็นไม้แดดนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นค้านะครับค้าใบละพันนะครับ ค้าใบละพันนะครับ กระถางละ80 บาทนะครับ ถ้าตอนกลางคืนเขาจะหุบนะครับ ตอนกลางวันเขาจะกางใบสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นไม้แดดน้อยนะครับถ้าแดดเยอะครับที่บ้านผมเริ่มแดดแรงก็จะใบเริ่มไหม้นะครับตัวนี้เป็นค้าเงินนะครับราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นว่านเมตตามหานิยมนะครับ ราคาอยู่ที่80 บาท2ต้น150นะครับ ตัวนี้เหลือน้อยแล้วนะครับตัวนี้เอามาลดราคานะครับปกติขาย100 บาทครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เศรษฐีวินสันนะครับ เศรษฐีวินสันนะครับ50 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นหงสานะครับ หงสาไม่ด่างนะครับตัวนี้ แต่เขามีลวดลายมีเอกลักษณ์นะครับตัวนี้ก็50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ กวักมรกตแคะนะครับ ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ โชว์โขดโชว์รากแบบนี้เลยนะครับ ใส่น่ารักนะครับ แล้วก็มาชมไม้เล็กครับ ราคา50 บาทนะครับ50 บาททุกกระถางเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเฟิร์นใบเงินนะครับ ตัวนี้เป็นเฟิร์นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมี Pepper Cherry Red นะครับ ราคา50 บาทนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นออกแดงๆขาวๆนะครับเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะมี รวยล้นฟ้านะครับ รวยล้นฟ้าตัวเขียวนะครับ50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเงินเต็มบ้านครับ เงินเต็มบ้านก็50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีกวักมรกตนะครับ ตอนนี้กวักมรกตเขียว ไทยปกตินะครับ ตัวนี้ก็ขายดีอยู่นะครับ นี้เอามา ขายได้ทุกวันนะครับ เป็นไม้ที่ขายได้ตลอดนะครับกวักมรกตธรรมดานะครับ เราก็จะมี กวักมรกตฮอลแลนด์นะครับ ต้นนี้เขาเริ่มจะทิ้งต้นนะครับ แต่ต้นนี้ยัง สดใสนะครับ อันนี้ชำนานะครับ ราคา50 บาทนะครับ เราก็จะมีเดหลีนะครับ เดหลีดอกสีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รวยไม่เลิกนะครับ ราคาอยู่ที่50 บาทครับ สองต้นแล้วนะครับ แล้วก็จะมี ว่านงาช้างนะครับ ตัวนี้ งาช้างนะครับ50 บาท ลิ้นมังกรนะครับ50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นมังกรแคระนะครับ50 บาทเช่นเดียวกันครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเขียวมรกตนะครับ ลิ้นมังกรแคระเหมือนกันครับ ตัวเขียวนะครับ แล้วก็จะมีอุดมทรัพย์นะครับ ไซส์เล็กๆนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ ราคา50 บาทนะครับ ที่ร้านผมจะเน้นขายเป็นไม้เล็กๆนะครับ จะหาซื้อแต่ต้นเล็กๆมาขายนะครับ เพราะว่า กลุ่มลูกค้าที่ตลาดนะครับ ชอบต้นเล็กๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น ภู งาช้างนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นภูราชินีหินอ่อนนะครับ แล้วก็จะมีไผ่กวนอิมเงินนะครับ 50 บาทเช่นเดียวกันครับ แล้วก็มีเล็บคุดด่างแคระใบแคระนะครับ แต่ต้นก็สูงอยู่นะครับ ถ้าเลี้ยงไปนานๆต้นก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีห่อทองห่อซับนะครับ เป็นไม้ตระกูลพูนะครับ ไม้เลื้อยนะครับ อันนี้ก็จะออกเป็นด่างๆแบบนี้นะครับห่อทองห่อซับนะครับ ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีออมเงินแคระนะครับ ก็แน่นมากครับ เหมาะสำหรับตั้งโต๊ะทำงานหรือตั้งไว้ในบ้านนะครับ แต่ว่าต้องเอามารับแสงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับ เหลือ1กระถางแล้วนะครับ เมื่อวานเอามา6กระถางนะครับ เหลือ1กระถางนะครับ ตัวนี้เป็นโชคเก้าชั้นนะครับ ตัวเขียวนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเขียวแต่ว่าเหมือนจะออกสีดำนะครับ สีม่วงๆนะครับ อีกต้นหนึ่งครับ ราคา50 บาทนะครับ เราก็ไปชม อันนี้เป็นพิโลสีทองด่างนะครับ390 บาทครับ อันนี้ถ้าส่งพร้อมเสาก็ค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณ200 บาทนะครับ เงินไหลมานะครับ เงินไหลมาตัวธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่150 บาทนะครับ นี่นะครับเล็บคุดด่างแคระนะครับเขาก็จะโตประมาณนี้นะครับเหมือนที่ร้านผมนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะครับพี่ อันนี้80 บาทนะครับ มาชมกบมรกตเลยครับท่านผู้ชมสวยมากครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ โอ้ราคาดีอยู่นะครับสวยๆเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่กวางส่งให้นะครับ อันนี้นะครับเป็นเสน่ห์จันทองพัดโบกนะครับ ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเศรษฐีเงินหนานะครับ ราคาอยู่ที่450 บาทนะครับ กระถางไซส์12 นิ้วนะครับ ตัวนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ด่างชมพูนะครับ ด่างสวยมากนะครับ วันนี้ส่งตะกร้านะครับ ค่าส่งอยู่ที่ 150 บาทนะครับ ถ้าเป็นไม้ไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ค่าส่งอยู่ที่ 150 บาทนะครับ ประกายดาวนะครับ ราคาอยู่ที่ 950 บาทนะครับ กระถางไซส์ 12 นิ้วด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี เบอร์ม้านะครับ เบอร์เขียวมรกตด่างนะครับ ราคาอยู่ที่ 200 บาทนะครับ ด่างสวยมากครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ 200 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีพิเซบูบูนะครับ เบอร์ 2 นะครับ ราคาอยู่ที่ 290 บาทนะครับ แต่ไซส์นี้น่าจะส่งไม่ได้นะครับ วันนี้ก็จะมีต้นไม้มาประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ต้นไม้ต้นไหนนะครับ ก็สามารถแคปหน้าจอหรือพิมพ์ชื่อมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ดูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็แจ้งค่าส่งให้ทราบก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจช่องสวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ